คุณอับดุลเลาะห์นะคะ
ค่ะ
บอกว่าคุณหมอครับ เมื่อไหร่ผมจะมีแฟนครับ ตอนนี้ฝนตกหนาวมากเลยครับ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
เมื่อไหร่
เป็นคำถามโลกแตกมากเลยค่ะ
<laughs>
เป็นคำถามโลกแตกมากๆเลย ไม่มีใครบอกได้หรอกว่าใครจะมีแฟนเมื่อไหร่เนาะ ไม่งั้นแบบคงไม่แห่กันไปดูดวงหรือว่ามีแบบ
อืม
คนหลายคนไปสวดขอแฟนจากพระตรีมูรติอะไรต่างๆ แบบสร้อยข้อมือเครื่องรางของขลังมันจะขายไม่ดีหรอก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราแบบมีโปรแกรมอะไรที่มันบอกได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะเจอคู่ของตัวเองจะมีแฟนเมื่อไหร่
อืม
มีแฟนปุ๊บก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะเป็นคู่ชีวิตของเราอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย หมอว่า ไม่ต้องเขาเรียกว่า อย่าไปร้อนรนหรือพยายามมองหาจนรู้สึกว่าแบบเป็นทุกข์ว่าเอ้ยทำไมเราไม่มีสักทีทำไมเราไม่มีสักที ในวันที่เราพร้อมอ่ะ
ค่ะ
ก็เราก็จะเจอคนดีๆที่เหมาะกับเราเองเราก็เอาเวลาเขาเรียกว่า คอยพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นตลอดเวลาดีกว่า
อืม
แล้วก็อย่างที่หมอบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าอยากจะมีแฟนหรือว่าเราก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ได้เจอคนอื่นนึกออกไหมคะบางคนบอกว่าอยากมีแฟนแต่ว่าวันๆทำแต่งงานเสร็จปุ๊บเข้าห้องคือชีวิตอยู่เป็นฤาษีอ่ะพี่ต่างนึกออกไหมคือถ้าอยู่เป็นฤาษีอ่ะยูแทบจะไม่เจอใครเลยอ่ะ
ค่ะ อืม นึกออก
ถ้ายูไม่เจอใครเลยเขาเรียกว่าไม่มีโอกาสให้คนได้เห็นว่าเรามีดีอะไรเราหล่อแค่ไหนอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
โอกาสที่จะมีคนแบบมาชอบเราหรือเราจะไปชอบใครก็น้อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าเราเปิดโอกาสให้ตัวเองอ่ะได้ไปเจอคนใหม่ๆได้มีคนใหม่ๆมาทำความรู้จักเราหรือเปล่าด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ต้องกังวลมากส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้มันเป็นคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าบางทีมีแฟนไปแล้วแล้วแฟนเกิดนิสัยไม่ดีคุณอับดุลลอก็จะรู้สึกว่าชีวิตนี้ทุกข์กว่าเดิม
อา <laughs> อืม
หรือว่ามีไปแล้วไม่ work เดี๋ยวพอเลิกปุ๊บก็จะเหมือนคำถามที่น้องๆบางคนถามบอกว่าทำไมเลิกแล้วยังเลิกรักเขาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ทำตัวเองให้พร้อมแหละแล้วก็ให้อยู่ในที่ที่เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้คนได้เห็นความเจ๋งความหล่อของเราอะ หมอว่าเดี๋ยวสักวันนึงพอคนที่ใช่ เขา เหมาะกับเราจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้เจอเองนะคะก็
ค่ะ
เขาเรียกว่า enjoy กับโมเมนต์ของชีวิตตอนนี้ก็ enjoy กับชีวิตแบบโสดๆไปพอถึงวันที่เจอคนที่ใช่อยู่ก็ค่อยไป enjoy โมเมนต์ที่มันมีคู่อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้เจอขอให้เจอไวๆค่ะ
<laughs> ค่ะ